การทดลองวันนี้นะครับเป็นการทดลองสนุกสนุกเราจะมาลองเปลี่ยนสีผ้าภายในพริบตาผมมีผ้าสีเหลืองนี้นะครับดูนะครับ แล้วก็ผมมีขวดสเปรย์มหัศจรรย์อยู่ขวดหนึ่ง ดูให้ดีๆนะครับ ผมจะฉีดบนผ้าสีเหลืองดูนะครับว่าสีมันจะเปลี่ยนเป็นสีอะไร นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นผมก็จะสะบัดสะบัดสะบัด สักพักหนึ่ง สีแดงจะค่อยๆจางหายไป ผ้าก็จะกลับมาเป็นสีเหลือง เหมือนเดิม เดี๋ยวผมจะเฉลยให้ฟังนะครับว่าเราสามารถที่จะทำอย่างนี้ได้อย่างไรง่ายนิดเดียวเอง คราวนี้ผมจะเฉลยให้ฟังนะครับว่าเราทำอย่างไรก็เริ่มต้นจากผ้าสีขาวอย่างนี้ก่อนนะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยผมก็มีผงขมิ้น แล้วผมมีน้ำยาล้างเล็บ แล้วก็มีถ้วยมีช้อนก่อนอื่นผมก็จะต้องละลาย ขมิ้นนี้ด้วยน้ำยาล้างเล็บนี้ก่อน เทไปประมาณสักครึ่งขวดในนี้นะครับ แล้วก็ ตักผงขมิ้นนี้ ลงไปสัก ช้อนถึง2ช้อน หลังจากนั้นเนี่ยก็ย้อมผ้านี้ลงไปผ้าขาวนี่ ผมก็จะย้อม ด้วยผงขมิ้นนี้ ก็จะเปิดนิดหน่อยก็จะใส่ถุงมือ เอาถุงมือนี้ มาใส่ ได้ย้อม ผ้านี้เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นเนี่ย เราก็ เอาผ้านี้ไปตากแห้ง ถ้าเกิดว่าเราไปตากแห้งเราก็จะได้ผ้าอย่างนี้เราไปล้างพวกเศษผงขมิ้นออกนิดหน่อยนะครับก็จะได้ผ้าที่เป็นสีเหลืองจริงๆอันนี้ก็คือสิ่งที่เราใช้ในชีวิตประจำวันหาได้ตามร้านขายยาทั่วไปก็คือแอมโมเนียหอมนั่นเองนะครับเวลาใครที่จะเป็นลมวิงเวียนศีรษะใช่ไหมครับก็เอาแอมโมเนียหอมเนี่ยมาสูดดมก็จะรู้สึกดีขึ้นเราเอามาใส่ในขวดพลาสติกนี้แล้วก็สเปรย์ฉีด เห็นไหมครับ ก็จะเปลี่ยนเป็นสีแดงนะครับคราวนี้เนี่ยพอเราสะบัดผ้า สะบัดไปมาอย่างนี้ ได้กลิ่นแอมโมเนียแล้วนะครับ แอมโมเนียก็จะระเหยไปในอากาศพอแอมโมเนียระเหยไปในอากาศสีแดงจะค่อยๆจางลง ก็จะกลับมาเป็นสีเหลืองเหมือนเดิมเห็นไหมครับในขมิ้นนี่จะมีสารที่เราเรียกว่าเคอร์คิวมินอยด์ซึ่งเคอร์คิวมินอยด์เนี่ยถ้าเราเอามาละลายในน้ำหรือว่าเป็นน้ำยาล้างเล็บก็แล้วแต่นะครับทำเป็นสารละลายเราผ้าจุ่มลงไปเราก็จะเป็นการย้อมผ้าจากสีขาวธรรมดาให้เป็นสีเหลืองคราวนี้เนี่ยสารสีเหลืองนี่เนี่ยเมื่อทำปฏิกิริยากับสารที่เป็นด่างนั่นก็คือแอมโมเนียนี่เองจะเปลี่ยนจากสีเหลืองเป็นสีแดงเลยครับหลังจากที่แอมโมเนียระเหยไปก็จะกลับมาเป็นสีเหลืองเหมือนเดิม หลักการนี้นะครับทางวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาเรียกว่าหลักการที่ใช้ คุณสมบัตินี้เป็นตัวตรวจวัดความเป็นกรดด่างได้หรือเราเรียกว่าเป็น indicator นั่นเอง เราสามารถที่จะทำพวกกระดาษอย่างกระดาษลิตมัสนี้นะครับเป็น indicator ในการวัดความเป็นกรดด่างของน้ำได้ หรือว่าแม้แต่ของดินนะครับ หลักการนี้ก็มีประโยชน์อย่างมากเลยนะครับ